ค่ารักษามะเร็งสูงมากนะครับ ถ้าเป็นคนทั่วไปเป็นยังไงฮะ มนุษย์เงินเดือนอายุประมาณขนาดนี้นะครับ ก็คือว่ามนุษย์เงินเดือนเนี่ยส่วนใหญ่เป็นประกันสังคม ประกันสังคมเนี่ยเราจะต้องเลือกโรงพยาบาลต้นสังกัดนะครับ คุณเป็นคนเลือกนะ คุณเป็นคนเลือกตั้งแต่ต้น ใครใครจำไม่ได้ว่าเลือก ไปดูใหม่ว่าตัวเองเลือกโรงพยาบาลอะไร โรงพยาบาลประกันสังคมเนี่ยบอกได้เลยว่าถ้าคุณกลัวโรคร้ายแรงนะครับ
ครับ
เช่นมะเร็งโรคหัวใจเป็นต้นนะครับ โรคหลอดเลือดสมองเนี่ย คุณเลือกโรงพยาบาลรัฐบาลที่มีขนาดใหญ่
อืม ครับ
ค่อนข้างปลอดภัยนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้คิดถึงเรื่องกำไรขาดขาดทุนเท่าไหร่นะ อันที่สองก็คือโรงพยาบาลรัฐบาลขนาดใหญ่เนี่ยมักจะมีเครื่องมือที่พร้อมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มีแพทย์เกือบทุกแผนก เมื่อเทียบกับโรงพยาบาลประกันสังคมที่เป็นเอกชนนะครับ เวลาเอกชนเนี่ยถ้าเป็นโรคเล็กๆ เป็นหวัดนะครับ เป็นโรคกระเพาะสบายๆถูกไหม จริงๆแล้วไปที่ไหนก็ได้นะครับ
ครับ
แต่มันเป็นบ่อย แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ท่านเป็นโรคร้ายแรง เช่นเป็นมะเร็ง โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยจะ